สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคในการจัดการเจ้า Magnamalo นะครับ Monster Flagship ใน Demo ซึ่งถือว่าเป็น Monster ที่ยากที่สุดในเกม Monster Hunter ที่ผมเคยเล่นมาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งความยากหลักๆของ quest ตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่ว่า monster มันเก่งนะครับคือทาง Capcom เขาปล่อยตัว demo มาใน quest ให้เวลาเราแค่15 นาทีเท่านั้นเองเราต้องจัดการมันให้ได้ภายใน15 นาทีนะครับแล้วก็เรื่องของตัวชุดเซตตัว skill อะไรต่างๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับไม่ได้มีของไม่ได้มีการจัดเซตอะไรทั้งนั้นใส่ชุดเซตเริ่มต้นที่ทาง Capcom จัดมาให้ออกไปสู้กับเจ้า Magnamalo ที่เป็น monster flagship นะครับนั่นแหละครับคือความยากในวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับวิธีที่ผมใช้ในการจัดการเจ้า Magnamalo นะว่าใช้ step ประมาณนี้ทำให้ผมจัดการ Magnamalo ได้นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้ววิธีการจัดการ Magnamalo เนี่ยผมก็ได้ดูคนที่เขาทำ speedrun หลายๆคนนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้วิธีเหมือนผมหรอกก็สามารถทำได้หลายรูปแบบหลายวิธีเลยแต่อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับตอนที่ผมได้จัดการมันได้ในไลฟ์โอเคเรามาเริ่มกันก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเริ่มที่การเตรียมตัวนะครับเราเปิด quest มันถึงปุ๊บเรามีเวลาอยู่แค่15นาทีที่เราจะต้องจัดการมันให้ได้นะครับให้เราเข้าไปที่แคมป์ก่อนไปเติมยานะครับเพราะว่ายาเนี่ยตอนแรกมันจะให้มันแค่8ขวดนะครับทั้งฝั่งของ Mega Potion แล้วก็ Potion ไปเติมให้ครบเป็น10ขวดนะครับรวมไปถึงเราจะหยิบกับดักด้วยและหลังจากนั้นเราวิ่งออกมาจากแคมป์แล้วเนี่ยให้เราทำการกิน Well Done Steak ก่อนนะครับ Well Done Steak เนี่ยมันจะทำการเพิ่มตัว stamina ของเราให้ max นะครับและสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการออกไปเก็บตัวของ Spirit Bird แล้วก็ตัว Endemic Life มานะครับซึ่งตัว Spirit Bird และ Endemic Life เนี่ยจะเป็นตัวช่วยหลักของเราเลยนะครับที่จะทำให้เราสามารถชนะเจ้า Magnamalo ได้นะครับซึ่งเส้นทางที่ผมเลือกใช้ในการไปจัดการกับ Magnamalo นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่ผมได้ขีดเส้นเป็นสีแดงเอาไว้นะครับออกมาจากแคมป์ปุ๊บวิ่งตรงไปที่ map 1นะครับหลังจากนั้นเราจะพุ่งตรงไปเลยขึ้นไปที่ภูเขาแรกนะครับมันจะมีตัว Spirit Bird สีเขียวอยู่เก็บอันนี้จะเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็วิ่งอ้อมนิดนึงกระโดดเก็บ Spirit Bird อีก 2-3 ตัวนะครับตามทางไปแล้วก็วิ่งลัดตัวภูเขานี้ไปนะครับไปออกที่ map ที่3ซึ่งระหว่างทางตัวนี้เนี่ยจะมีตัวของ Snow Beetle อยู่นะครับให้เราเก็บมาด้วยต่อมาเราออกมาที่ map ที่3ปุ๊บมันจะมีทางไต่ขึ้นไปข้างบนนะครับให้เราขึ้นทางไต่นี้ไปเก็บ Spirit Bird ตัวสีเขียวอีก1ตัวเพิ่มเลือดนะครับและหลังจากนั้นพอขึ้นมาถึงสุดปุ๊บมันจะเป็นที่แคมป์ของเจ้าแมวขี้ขโมยมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวของนกเหยี่ยวอยู่ซึ่งนกตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการเรียก monster ที่อยู่ใกล้ๆรอบ area ที่เราใช้นกตัวนี้ออกมาได้นะครับเราจะเก็บไว้ใช้ตอนหลังเราจะใช้ในการเรียกมิตสึเนะมานะครับหลังจากนั้นเราวิ่งอ้อมมาอีกนิดหน่อยนะครับข้ามภูเขามาเก็บ Spirit Bird ไปอีก 2-3 ตัวเราจะเจอกับ Stinky Mink นะครับซึ่ง Stinky Mink เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้หลังจากนี้เลยนะครับกระโดดลงไปที่ map 7เราจะเจอกับลาเทียนนะลาเทียนมันจะอยู่ตรงนี้เป็นประจำเลยมันไม่ค่อยไปที่อื่นเราใช้ Stinky Mink นะครับล่อลาเทียนมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลาเทียนมันจะวิ่งตามเรามาตลอดเลยนะครับจนกว่า Effect Status Stinky Mink อันนี้มันจะหมดตรงนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมเราถึงไม่ขี่ลาเทียนไปจัดการกับ Magnamalo เลยนะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้าเราขี่ลาเทียนไปเลยเนี่ยแล้วเราไปช้านะครับมันจะวิ่งหนีเราไปขึ้นไป map ที่ 12 มันจะทำให้เราต้องขี่ลาเทียนวนอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะเสียเวลาเราไป ผมก็เลยล่อมาแบบนี้ดีกว่า และเดี๋ยวมันจะตามเราขึ้นไปที่ map ที่ 12 เลย ซึ่งพอเรามาถึง map ที่ 9 เนี่ยให้เราไปเก็บตัวของ Thunder Beetle นะครับ อันนี้มันจะใช้ในการ KO Monster ได้ แล้วเราวิ่งมาด้านหลังสุดของ map ที่ 9 นะครับไต่ภูเขาขึ้นมา ด้านบนภูเขาตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวของ Blast Toad อยู่นะครับกับพวก Endemic Life อีกนิดหน่อยก็ให้เราเก็บมาให้หมดนะครับ Blast Toad เนี่ยถ้าเราใช้โดนมันจะทำให้ monster ล้มได้ด้วยนะครับก็เก็บมาให้ครบเลย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น Endemic Life เนี่ยจะส่งผลให้เราชนะ Magnamalo ได้ง่ายขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นวิ่งไปเรื่อยๆ เราจะไปจบกับ Magnamalo ที่ map ที่ 12 นะครับ โดยประมาณมันจะอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งเอาจริงๆ map ที่ 12 เนี่ยเป็น map ที่ผมชอบที่สุดละในการต่อสู้กับมันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างกว้าง ไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็มองเห็นได้ค่อนข้างชัด มองเห็นเอฟเฟกต์ถ้าการจัดการโจมตีของมันได้ค่อนข้างชัดนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงตัว mechanic ของเจ้า Magnamalo กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่ง mechanic หลักๆของเจ้า Magnamalo ที่เขาเพิ่มมาในภาคนี้เลยนะครับ ที่ไม่ได้มีในภาคอื่นเลยก็คือเรื่องของ Hellfire นะครับ ก็คือไฟของมันนั่นแหละ ในกรณีที่เราถูกโจมตีจากไฟของมันนะครับ เราจะติดสถานะ Hellfire จะเห็นเป็นรูปไฟสีม่วงๆอยู่ที่ status ด้านบนของเรานะครับ ซึ่งมันจะส่งผลเหมือนกับตัว status ระเบิดเลย ก็คือรอไปสักแป๊บมันจะระเบิดนะครับ เป็น damage ใส่เรา แต่ว่ามันจะระเบิดค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าเราติด status นี้เราสามารถกลิ้งออกได้เช่นกันนะครับ ก็คือเหมือนกับไฟปกติเลย แต่มันจะมีความสามารถพิเศษอยู่อีกหนึ่งอย่าง ก็คือเราสามารถใช้ไฟตัวนี้เนี่ยจัดการกับ Magnamalo ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราติดสถานะ Hellfire เมื่อไหร่เนี่ยให้เราทำการใช้ Wirebug นะครับ หรือว่า Wire Dash ดึงตัวเองไปในทิศทางไหนก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยตัวเราจะทำการปลดตัวไฟตัวนี้เนี่ยวางไว้ณตำแหน่งตรงนั้นที่เราดึงตัวเองออกไปนะครับ เป็นเทคนิคของ Hunter Art ในภาคนี้ที่เกี่ยวกับ Wirebug นะ ซึ่งถ้า Magnamalo มาโจมตีใส่ไฟอันนี้เนี่ยมันจะได้รับ damage ด้วยนะครับ 50 ทุกๆ ครั้งที่มันมาโจมตีใส่ไฟของตัวเองเลย และข้อดีอีกหนึ่งอย่างของมันก็คือครั้งแรกที่มันมาโจมตีใส่ไฟตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ Magnamalo ล้มลงนะครับครั้งแรกเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นมันก็จะไม่ล้มและเปิดโอกาสเปิดช่องโหว่ให้เราได้ทำ damage และอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัว Magnamalo เองนะครับเขาจะใช้ไฟตัวนี้เนี่ยติดอยู่ที่ตามตำแหน่งต่างๆของเขาใช่ไหมผมคิดว่าตัวไฟอันนี้เนี่ยเป็นตัว buff damage ให้เขานะก็คือถ้ามันติดอยู่ที่หางเขาใช้หางโจมตีแรงขึ้น ติดอยู่ที่แขนเขาก็จะใช้แขนโจมตีแรงขึ้นนะครับเหมือนกับเนกิอ่ะอารมณ์คล้ายๆกันนะครับแล้วมันก็จะมี mechanic ตัวหนึ่งก็คือในกรณีที่เราตีนะตำแหน่งที่ไฟมันติดอยู่นะเราจะตีแรงขึ้นด้วยรวมไปถึงถ้าเราสามารถทำ damage ได้ถึงจุดหนึ่งนะตัวไฟนี้มันจะระเบิดออกนะครับทำให้ตัว Magnamalo เนี่ยล้มลงไปเลยนะครับแล้วก็ไฟดับไปคล้ายๆกับเนกิเลยที่เราตีหนามแตกแล้วมันล้มนะครับประมาณนั้นเลย โอเค ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องขั้นตอนการต่อสู้กับ Magnamalo กันบ้างดีกว่านะครับก่อนหน้านี้ก็คือที่ผมได้บอกไปนะว่าให้เราใช้ Stinky Mink ใส่ลาเทียนใช่ไหมแล้วมันจะวิ่งตามเรามาตลอดเลย ไม่ว่าเราไปที่ไหนนะครับถ้าเรายังติดสถานะตัวนี้อยู่ ก็คือเมื่อเราขึ้นมาเจอกับ Magnamalo แล้วนะครับเราตีกับมันไปสักพักตัวลาเทียนเนี่ยมันก็จะวิ่งตามเรามาทันนะครับขึ้นมาที่ map ที่ 12 แล้วเขาก็จะทำการสู้กันเองนะครับพอถึงตรงนี้ Wyvern Ride ตัวลาเทียนนะครับเพื่อ boost up damage ใส่ Magnamalo นั่นเองนะครับก็คือ จัดการสะบัดหางใส่ Magnamalo ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 3-4 ครั้งว่าไป และหลังจากนั้นก็ปล่อยมันไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำการ Wyvern Ride เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการใช้ตัว Thunder Beetle ต่อหลังจากที่ Magnamalo มันล้มเลยนะครับ เพราะว่า Thunder Beetle เนี่ยมันจะช่วยให้เรา KO Monster ได้นะครับ ก็คือพอมันล้มเราไปปุ๊บ ผมใส่ Blight สายฟ้าใส่ Magnamalo แล้วเราจำเป็นจะต้องไปตีที่หัวมันนะครับ จริง ๆ แล้วอาวุธที่ผมใช้คือดาบโล่ มันจะทำ KO ได้ค่อนข้างง่ายกว่าอาวุธอื่น แต่ถ้าเป็นอาวุธอื่นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตีที่หัวมันก็ยังไม่ KO นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตอนที่มันล้มน่าจะง่ายที่สุดนะครับ เราจะ confirm การ KO หลังจากที่มันล้มต่อเนื่องตรงนั้นทำ damage ได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ต่อมาในกรณีที่น้องชาร์จนะครับชาร์จพลังขึ้นเป็นไฟสีชมพูนะครับแล้วก็เอาดาบออกมาเวลามันโกรธเนี่ยมันจะเอาดาบออกมาที่ขาสองข้างนะครับรวมไปถึงที่หลังมันด้วย ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้เราใช้ตัวของ Snow Beetle นะครับ Snow Beetle เนี่ยที่เราเก็บมาตั้งแต่ map ที่ 1 เลย มันจะทำให้ monster ช้าลงนะครับทำให้เราต่อกรกับมันง่ายขึ้นนั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้เราพยายามหาจังหวะใช้ตัวของ กบระเบิดนะครับหรือว่า Blast Toad เมื่อ monster โดน Blast Toad เนี่ยมันจะทำให้ monster ล้มลงนะครับเปิดโอกาสให้เราทำ damage ได้มากขึ้นนะครับรวมไปถึง damage ของตัวกบเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ140 และหลังจากนั้นเมื่อเราต่อสู้กับมันไปสักพักแล้วเนี่ยมันก็จะหนีไปอีก map หนึ่งนะครับซึ่ง map ที่มันจะหนีไปเนี่ยก็คือ map ข้างล่างนะครับ map ที่ 10 ตรงนี้ก็ผมแนะนำว่าให้เราตามมันไปเลยนะแล้วก็ออกไปด้านขวามันจะมีตัวของ Spirit Bird ให้เราเก็บอีกนิดหน่อย ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะทำหลังจากที่เราลงไปถึง map ที่ 10 แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ set trap ก่อนก่อนที่จะไปสู้กับมันมี trap 2อันก็วางไป 2 อันเลยนะครับทั้ง trap สายฟ้าแล้วก็กับดักหลุมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมันย้ายมาที่ map ที่ 10 แล้วนะ มันจะมาอยู่ใกล้ๆกับ map ที่มิตสึเนะอยู่ครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยให้เราทำการใช้เหยี่ยวนะครับหรือว่าวอนาดในการเรียกมิตสึเนะมาที่ map นี้นะครับ เจ้านกตัวนี้เนี่ยมันจะทำการร้องนะครับแล้วก็เรียก monster ที่อยู่ใกล้ๆมาที่ map ที่เราอยู่นั่นเอง ก็ทำการต่อสู้กับมันไปเรื่อยๆนะครับพยายามล่อมันไปให้ติด trap นะครับเราจะได้ทำ damage ได้ง่ายๆ ไม่ถูกมันโจมตีนะครับจนกว่ามิตสึเนะจะมา และหลังจากนั้นให้เราทำการ riding ตัวมิตสึเนะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางครั้งนะครับตัวมิตสึเนะมาปุ๊บมันจะใช้ท่าใส่ Magnamalo เลย แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขี่ Magnamalo ได้นะ ผมก็แนะนำว่าเพื่อที่จะทำ damage ให้สูงที่สุดนะครับก็ให้เราจับ Magnamalo ชนฝา 2 ครั้งนะครับแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยพยายามเล็งให้มันไปชนกับมิตสึเนะเพราะว่าการที่เอา monster ชนกันเองเนี่ยมันจะทำให้ monster อีกตัวหนึ่งสามารถติดสถานะ mountable หรือว่าขี่ได้นะครับก็พอเราชนมิตสึเนะปุ๊บเราก็ลงจาก Magnamalo ไปขี่มิตสึเนะใช่ไหมจับมิตสึเนะมาโจมตีใส่ Magnamalo นะครับ boost up damage ได้อีกนิดหน่อยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องก็คือใน map ที่ 10 เนี่ยมันจะมีตัว Mud Beetle อยู่นะครับ มันจะสามารถใช้ใส่ตัวของ Magnamalo ได้ทำให้ monster เนี่ยติดสถานะ Water Blight ซึ่งเวลา monster ติด Water Blight เนี่ยมันจะทำให้เราตี monster แรงขึ้น รวมไปถึงจะทำให้ part ของ monster แตกง่ายขึ้นด้วยนะครับก็แนะนำว่าให้หยิบมาใช้ตอนที่มันล้มหลังจากที่เราใช้มิตสึเนะจัดการมันแล้วนะ เราจะได้ตีมันได้แรงๆขึ้นนั่นเอง และหลังจากนั้นตรงนี้เนี่ย map ที่ 10 ถ้าเราสู้กับมันไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันก็น่าจะหนีไปนอนที่ map ที่ 12 นะครับ ถ้าเราสามารถทำ damage ได้ถึงไม่ตายนะครับ หลักๆ คือห้ามตาย ถ้าตายเนี่ยคิดว่าน่าจะตีไม่ทัน และสุดท้ายเราลองมาดูท่าการโจมตีของน้องกันดีกว่านะครับว่าน้องมีท่าการโจมตีประมาณไหนบ้างนะครับแต่ละท่าจะหลบยังไงแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้เอามาทุกท่านะครับเพราะว่าบางท่าผมก็ยังหลบไม่เป็นเหมือนกันท่าแรกก็คือท่าที่น้องนะครับจะยืนขึ้น2ขาแล้วก็จะปล่อยเป็นผงๆออกมารอบตัวนะครับท่านี้เนี่ยเจ้าผงไฟที่ปล่อยออกมาจะทำการระเบิดหลังจากนั้นนะครับวิธีหลบท่านี้ก็คือให้เราเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับเข้าไปอยู่ใต้ตัวมันเลยมันจะไม่โดนส่วนของประกายระเบิดตรงนั้นนะครับเราสามารถสวนการโจมตีเข้าไปได้สักหนึ่งท่านะครับต่อมานะครับท่านี้เป็นท่าที่น้องเนี่ยจะทำการสะบัดหางนะครับเป็นวงกลมวนๆอยู่นะและหลังจากนั้นจะรวบรวมพลังไฟแล้วยิงมาใส่เรานะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่แรงมากนะแต่จะหลบค่อนข้างง่ายเพราะเขาจะยิงมาตรงๆนะครับเราอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ให้เรากลิ้งออกจากตรงนั้นนะครับท่าต่อมาคือท่าปล่อยลูกบอลไฟของเขานะครับลูกบอลไฟของเขาเนี่ยถ้าเขาอยู่ในโหมดที่เป็นสีม่วงนะครับดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยออกมาทีละลูกแต่ในกรณีที่เขาอยู่ในโหมดสีชมพูไฟเขากลายเป็นสีชมพูแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาทีละ2ลูกนะครับจะปล่อยต่อเนื่องกัน3 step นะก็ปล่อย1 2 3ประมาณนี้นะครับเป็นท่าที่หลบค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าตัวลูกบอลไฟเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าท่าต่อมาก็คือท่าตะปบไฟของเขานะครับท่านี้จะเหมือนกับซีโนกานะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก็คือถ้าเป็นซีโนกามันจะตบประมาณ3ครั้งนะครับแต่เจ้า Magnamalo เนี่ยมันตบแค่2ครั้งซึ่งท่านี้เขาจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องมีแขนติดไฟก่อนนะถ้าแขนเขาไม่ติดไฟมันจะไม่ใช้ท่านี้นะครับถ้ามันตบซ้ายมันจะตามด้วยขวานะครับถ้ามันตบขวาก่อนมันก็จะตามด้วยทางซ้ายนะครับวิธีหลบก็คือให้หลบไปทางอีกด้านหนึ่งมันตบซ้ายให้เราหลบไปขวานะครับมันตบขวาให้เราหลบไปทางซ้ายประมาณนี้ก็จะหลบได้นะครับถ้าเราหลบออกมาด้านนอกหรือว่าถอยหลังเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีระยะที่ค่อนข้างไกลอยู่ในกรณีที่เราอยู่ใต้ตัวมันนะครับ ต่อมาท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างแรงและหลบค่อนข้างยากนะครับกว่าผมจะหาวิธีหลบท่านี้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันท่าตะปบท่านี้นะครับจะเป็นการที่น้องเขาจะตะปบไปทางขวาหรือทางซ้ายนะใช้เท้าซ้ายหรือเท้าขวาตะปบไปค้างไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนออกมาเป็นระเบิดนะครับคล้ายๆกับของเนกิเนกิก็มีท่าประมาณนี้เหมือนกันซึ่งวิธีการหลบท่านี้เนี่ยตัวเราจะต้องกลิ้งเข้าไปใต้ตัวของเขานะครับถ้าเรากลิ้งเข้าไปใต้ตัวเนี่ยเราจะไม่โดนการระเบิดจากด้านหน้าที่เขาตบแล้วก็ระเบิดออกมานะเช่นกันกับท่าที่แล้วนะครับท่านี้เขาจะใช้ก็ต่อเมื่อเท้าเขาติดไฟนะครับท่าต่อมาเป็นอีกหนึ่งท่าที่แรงมากนะครับสามารถ one shot kill เราได้เลยท่านี้ก็คือการโจมตีจากหางของเขานะครับเขาจะใช้หางเนี่ยจิ้มมาใส่เรานะครับเขาใช้ได้ตลอดเลยไม่ว่าเขาจะมีไฟอยู่ที่หางหรือว่าไม่มีไฟอยู่ที่หางนะถ้ามีไฟอยู่ที่หางเนี่ยจิ้มมาแล้วมันจะมีประกายระเบิดออกมาด้วยนะครับซึ่งวิธีการหลบเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ต้องเล็งนะว่ามันจะจิ้มไปตรงไหนแล้วก็หลบไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับถ้าหลบถอยหลังเนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่าหางเขายาวมากซึ่งหลังจากที่เขาจิ้มไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันอยู่แป๊บหนึ่งที่เขาจะอยู่นิ่งๆนะครับให้เราทำการสวนโจมตีไปได้เลยจะเป็นท่าการใช้หางโจมตีคล้ายๆกับของกราวินัสนะครับและท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่มากของ Magnamalo นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นการวิ่งวนนะครับแล้วก็กระโดดดีดตัวไปอีกทางนึงแล้วก็ใช้หางจิ้มมาใส่เรานะครับเป็นการปิดจบซึ่ง combo มันจะเป็นประมาณนี้นะครับบางครั้งเขาอาจจะกระโดดมาตบกับมือก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้หางในการจิ้มปิดจบนะครับ combo ของเขาเมื่อเขาวิ่งออกไปแล้วนะครับตีวงออกไป หลังจากนั้นเขาจะดีดตัวเป็นจรวดพุ่งไปอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็กระโดดเอาหางจิ้มกลับมาใส่เราครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่าที่แรงมากนะครับท่านี้ถ้าหลบไม่ได้ก็น่าจะ one shot นะครับซึ่งวิธีการหลบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราหันกล้องตามมันให้ทันนะครับว่ามันไปออกตรงไหนแล้วเราจะได้รู้ว่ามันจะจิ้มไปตรงไหนนะครับแล้วก็กระโดดหลบออกจากตรงนั้น และการโจมตีเซตสุดท้ายของเขาก็คือ mechanic ของการระเบิดไฟของเขานั่นเองนะครับในกรณีที่ Magnamalo เขาคำรามนะครับหรือว่าทำการระเบิดไฟเนี่ยจะเป็นการชาร์จไฟให้ติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับระเบิด1ครั้งไฟก็จะติดขึ้นมา1ที่นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเวลาเขาระเบิดเนี่ยเราสามารถหลบได้โดยการออกจาก area หรือว่าในกรณีที่บางคนเล่นอาวุธที่มีความสามารถในการกระโดดขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราก็สามารถกระโดดขึ้นไปอยู่ด้านบนเราจะไม่โดนแรงระเบิดตรงนั้นนะครับและอีกหนึ่งท่าที่แรงมากใน one shot แน่นอนนะครับนั่นก็คือ Dive Bomb นั่นเองนะครับท่านี้มันก็จะทำการกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมาซึ่งวิธีการหลบท่านี้ผมแนะนำว่าให้เก็บอาวุธนะครับแล้วก็กระโดดซูเปอร์แมนกระโดดถอยหลังนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังงงอยู่นะว่าท่านี้กระโดดยังไงท่านี้วิธีกระโดดคือเราต้องหันหลังออกจากศัตรูเท่านั้นนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถกระโดดได้เราเก็บอาวุธก่อนแล้วเราหันหลังออกจากศัตรูนะครับจากนั้นให้เรากดวิ่งเมื่อเราวิ่งแล้วให้เรากดกระโดดหรือว่ากดปุ่มกลิ้งนั่นเองนะครับมันจะทำการกระโดดทิ้งตัวซึ่งท่านี้เนี่ยเราจะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับเอาไว้ใช้หลบท่าใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้กันนะต่อให้เป็นอาวุธที่กันได้ก็น่าจะโล่แตกนะครับเพราะว่าตอนนี้ skill guard ของเราก็ยังไม่มีนะครับ stamina เราก็อาจจะน้อยไปในบางกรณีนะครับและสุดท้ายก็คือซูเปอร์โนวาของเขานั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยหลังจากที่เขาทำการชาร์จไฟครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับที่แขนสองข้างที่หลังแล้วก็ที่หางเขาจะสามารถใช้ซูเปอร์โนวาได้นะครับซึ่งซูเปอร์โนวาเนี่ยก่อนที่มันจะใช้มันก็จะทำการคำรามแล้วก็ระเบิดตัว1ทีนะครับแล้วก็วิ่ง2รอบหลังจากวิ่ง2รอบแล้วเขาจะทำการกระโดด drive bomb ใส่เรานะซึ่งวิธีหลบซูเปอร์โนวาเนี่ยเอาจริงๆก็มีหลายวิธีนะครับถ้าเราสามารถหลบตอนที่เขาวิ่งโฉบมาชนเราครั้งแรกได้อะแล้วหลังจากนั้นผมก็แนะนำว่าให้เรากระโดดเหมือนการหลบ Dive Bomb ปกตินะครับแต่มันก็จะมีอีกบางกรณีที่เราไม่สามารถหลบการวิ่งชนครั้งแรกกับการวิ่งชนครั้งที่2ของเขาได้นะถ้าเราถูกชนจากการวิ่งชนครั้งแรกเนี่ยตัวเราก็จะลอยขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถใช้ wirebug กระโดดไปด้านไหนด้านหนึ่งได้นะแต่เราต้องเล็งให้ดีนะว่าเขาจะ Dive Bomb มาทางไหนถ้าเรากระโดดผิดด้านเราก็โดน bomb อยู่ดีนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียในการจัดการกับ Magnamalo นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการหลบท่าการโจมตีของมันรวมไปถึงการสวนการโจมตีของเราไปให้ทันเวลาภายใน 15 นาทีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อาวุธอะไรนะครับเล่นอาวุธอะไรแต่ละอาวุธก็จะมีการโจมตีเคาน์เตอร์ใส่ใน Magnamalo ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า mechanic ของแต่ละอาวุธก็ไม่เหมือนกันบางอาวุธต้องหลบการโจมตีอย่างเช่นดาบโล่เนี่ยต้องหลบก่อนแล้วก็ค่อยใช้ wirebug กลับไปทีหลังนะครับแต่ถ้าเป็นอาวุธอื่นๆที่สามารถตั้งเคาน์เตอร์ได้ยกตัวอย่างเช่น Charge Blade หรือไม่จะเป็นพวกของดาบยาวนะครับเราอาจจะตั้งเคาน์เตอร์การโจมตีของมันไปเลยก็ต้องลองจำ move การโจมตีของ Magnamalo ดูนะครับอันนี้ก็ลองฝึกกันซึ่ง Magnamalo เนี่ยเป็น monster ที่สู้สนุกมากนะครับผมชอบมากๆเลยมีความ challenge ที่สุดตื่นเต้นมากๆนะครับตอนที่ตีมันเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการออกไปจัดการกับ Magnamalo ใน demo อีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวตัวเกมก็จะเปิดแล้วนะครับวันที่ 26 มีนาถ้ายังไม่ชนะตัวใน Demo ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปแก้แค้นมันในตัวเกมจริงๆก็ได้นะครับเก็บความแค้นเอาไว้โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ